อ่าสวัสดีนะคะ มาพบกับเราในช่องแม่กำไร Family นะคะ
ครับก็สวัสดีนะครับ
ค่ะ มาทำอะไรกันนี่
มาดูพลายงามโชว์หุ่นครับ
รายงามโชว์หุ่นนะคะ
ครับ
โอ้
น่าไปไกลครับ
อยู่ฝั่งโน้นนะคะนี่
นะคะมาให้ ทำมุ้งนะคะให้กับพ่อใหญ่นะคะ
ส่งมาเท่าไหร่เนาะคะแนน
ดูท้องฟ้าข้างหลังนะคะนู่น
โอ้พลายงามรูปหล่อ
เป็นเหมือนสีรุ้งเลยนะคะนี่บรรยากาศยามเย็นนะคะนี่
ครับก่อน
ท้องฟ้าสวยๆนะคะนี่
ครับดีๆ ครับก่อนเร็ว ครับครับก่อนสวย นี่คุกเข่าดีๆสวยๆคุกเข่าครับเร็ว ครับก่อน ครับดีๆสวยๆเร็วสวย
อ้อนสวยๆอ้อนสวยๆอ้อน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 
อ้อนสวยอ้อนสวยครับครับครับ คุกเข่าดีครับไหม
อ้อนต่อเลยอ้อนอ้อน
ครับดีๆสวยครับเร็วครับ เออครับดีๆ เออ
เนาะ นี่ก็อยากมาเข้ากล้องนะคะนี่ ดารานักแสดง
ส่งมานะคะหนึ่งหมื่นคะแนนนะคะแล้วก็ให้กับ ซุ้มพ่อใหญ่สีทางแม่กำไรนะคะให้ไปต่อเติมนะคะ
ถอย โอ้
ลงช้างนะคะ ค่ะ
ครับผม แล้วจะทำอะไรตอนนี้นี่ ฮะ
ก็จะมีคะแนนนะคะให้กับควานศิลป์นะคะแม่นะคะก็ชื่อ
ของแม่กำไรนะครับ
ถอย
คุณวลีรัตน์นะคะต้องขอับคุณมากๆเลย
คร บขอบคุณมากๆครับเออไม่เลยไม่ไม่ไม่
อ่าควานศิลป์จะทำอะไรครับนี่ ห้าพันคะแนนจะเอาไปทำอะไรครับ
ครับ ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
เออเอา
ครับ
ยืนสวัสดีเหมือนกับคนหาเสียง
สองกล้องสองกล้องเอา
ครับ
เลย
ก็
จะมีโครงการทำอะไรครับ
ทำต่อเติมกันศาสตร์นะครับ ให้แม่กำไรนะครับ
โอ้กันสาด
ครับ
กันสาดนะครับ เวลาฝนตกนะครับ
โอ้
จะได้ไม่
โอ้
สาดเข้าหลักแม่กำไรนะครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่าบางทีก็ฝนสาดเข้านะครับ ก็แดดก็ร้อนแรงมากเลยนะครับ ช่วงบ่ายสามนะครับ
เอานิ่งอ่า ไปทำการศาสตร์เนาะ
ครับ
อ่าก็เดี๋ยวเราจะมอบคะแนนให้เลยเนาะ ควานศิลป์จะได้ไปทำการศาสตร์ ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็อนุเคราะห์มาหนึ่งหมื่นคะแนนนะครับก็ให้ ซุ้มศรีทับไทยทำมงห้าพันคะแนนแบ่งให้ควานศิลป์ห้าพันคะแนนคนละครึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้พลายงามเป็น เป็นคนมอบนะครับผม เอา เอาหยิบเร็ว
อ่า
ห้าพันเอาหยิบ
แม่ให้เลย
อ่าไม่ให้เลยเก็บ เก็บ
ไปทางโน้นครับ
ดูด้วย ดูเอออ่า
โอ้พายงานบอกขอจุ๊บที่
ให้ไปห้าพันคะแนนให้ทิปผมด้วยคืนด้วยเออั
คร บ
เอา มอบแล้วนะครับห้าพันคะแนนเนาะ
ครับของคุณแม่อะไรนะวลีรัตน์
ครับ
วลีรัตน์
อ่า
ก็
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวให้ควานศิลป์ได้กล่าวขอบคุณคุณแม่หน่อยนะ อ่า
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่มะลีรัตน์มากๆเลยนะครับ ที่มอบคะแนนให้นะครับ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนานะครับไม่เจ็บไม่ไข้และไม่จนนะครับ
อ่าพายงามก็ชูงวงขึ้นลูกเอา ชูงวงเออ
ขอให้พระครูประกรรมจงปกปักรักษานะครับ
เป็น เออ
ขอต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ต่อไปก็ ครับ เราให้ทางอ่าซุ้มศรีทับไทยเรา
อ่า
ขอขอบคุณบ้างครับ
คุณแม่เข้ามา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อน
อ่าก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณแม่วลีรัตน์นะคะ อ่าที่สมทบทุนนะคะ สร้างมุ้งให้กับพ่อใหญ่นะคะ ก็ขอให้ท่านนะคะ พระครูประกรรมคุ้มครองนะคะ
มา
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
สงสัยอะไรควันสินเนี่ย อ่านี่นาทีละบัม
ร่ำร่ำรวยรวยๆค่ะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ
สี่นาทีเออเอาถ่ายไปครับอ่า
อ่า ก็มีความสุขมากๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผม
อ่า
อ่าโอเค เดี๋ยว เราก็ จะให้พลายงามเนาะ อ่าขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีครับผม อ่าเดี๋ยวพลายงามหมุนตัวก่อนลูกมา
อ่าตั้งหลัก
หมุนมาหมุนมา
เดี๋ยวพวกเราหลบก่อน
ก่อนตั้งหลักใหม่ก่อนเร็ว
เดี๋ยวเราหลบก่อน
อ่าหลบก่อนมา ไป เพราะว่าพ่อใหญ่
กลางถนนนะครับนี่คือ
เพราะว่าพลายงามนี้จะให้พลายงามนั่งหมอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเก็บภาพสวยๆนะครับมา เอ๊ะไม่ฟังเลยโดนไม่เดี๋ยว
เอาแล้วอ้าวอ้าวโดนพ่อตีแน่
เดี๋ยวดุนะ นั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลงเร็วนั่งลง เอ๊ะหัว หัวมาทางนี้เบียดล่างไป เอ๊ะเดี๋ยวนะเฮ้ย
ถูแล้วถูแล้ว
เอาแล้วเอา
เอานั่งลง
ไม่เชื่อฟังพ่อตีนะ
นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง
เอา
นั่งลงดีๆนั่งลง นั่งลงเออนั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนั่งลงเออเอานั่งลงดีๆนั่งลงลูกนั่งลง
อ่าเดี๋ยว
เออนั่งลงเออดีมาก
โอ
เอานั่งลง้ เออนั่งลงไป เออ นั่งลง
ครับอ้วนมากเลยครับ
นั่งลง อ่าเดี๋ยวพวกเรามายืนครับผม
เออ นิ่งนะคะ
จำมั่ม
มายืน
จำมั่มจำมั่ม
ค่ะ
มันหิวมากเลยครับ
เดี๋ยวพวกเรามายืน
สง่านะคะนี่สง่างามมากๆเลยนะคะ
ข้างๆพลายงามนะครับ
จำมั่มด้วย
โอ้ดูครับ
อ่า
รูปหล่อครับ
พลายงามขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีส่งเสียงสามครั้งลูกสูงง่วงสูงครับเร็ว ครับก่อนเสียง ครับ อีกสองครั้งครับผมครับก่อน ครับ อีกครั้งหนึ่งครับผม บนสูงดีๆครับบนสูงครับ ครับเสียงครับ
อ่า
อ่าโอเคนะครับผม
พยายามก็อวยพรให้กับ คุณแม่นะครับ <laughs> ดูทำหน้า
อ่า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โอ้นิ่ง
อ้วนมากเลยโอ้
นิ่งแท้
โอเคนะครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับคุณแม่วลีรัตน์เนาะ
ครับ
ที่ท่านได้เมตตานะครับครอบครัวศรีทับไทยกับครอบครัวแม่พังกำไลนะครับควันศิลป์นะครับผมในวันนี้ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ มีกำลังวังชาดุจดังพญาคชะบนสูงสารครับผมให้มีแต่โชคเป็นชัยรับทรัพย์ครับผมโชคดีมีชัยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาขอปิดคลิปร่วมกันนะครับผม วันนี้อ่า
ลุงเดี๋ยวต่อสิ
ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ในช่อง Family สีทับไทยนะครับ ช่อง
แม่กำไรครับ
อ่าแม่กำไร Family โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บนสูง บนสูง
อย่าหยอกซีนินอีก
บนสูงบนสูง สูงบนสูงไหมสูงบนสูงบนสูง
อย่าหยอกอะไรซีนิน
สีนิน
สูงบนสูงไหมสูง
สีนิน
ออกก่อนวะจับก่อนจับก่อนจับ
เนี่ยสีนิน บนสูงบนสูงสูงอ้
นี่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 
อ้าว
าว โอ้ตกใจช้างข้างหลังครับชายทองคำ
โอ้
เดี๋ยวขอขึ้นก่อน
ขอขึ้นก่อนนะครับ
ขึ้นแล้วขึ้นก่อน
โอ้ดูอ้วนครับซีนินออกมา
ก้อยก้อยก้อย
ลงมาขึ้น
โอ้ยหนักหนักตูดอ้วนเลย อ่า
ตกใจ ตกใจควายทองคำมาควายทองคำเข้ามาเร็วเอ้า เดินมาเลยครับเอ้า
จ้ะพลายทองคำเดินออกกำลังกายนะคะ
ควายทองคำเดินมาข้างหลังตกใจครับผม
มา
อ่าเดินเที่ยวเหรอครับ
เที่ยวครับผม
อ๋อครับผม
โอ้
ควายทองคำเดินเที่ยว
คนละไซส์เลยนะครับ
ใช่เลยใช่
ดูครับ ครับโคเดียว โอ้ทักทายกันครับมา
ผมตายแล้วทองคำ นานๆได้เจอกันนะครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับผม